ตัวแทนของสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาค่ะจัดการประชุมการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกายทางการเคลื่อนไหวโลกค่ะในระหว่างวันที่ 1-9 ธันวาคม 2566 ค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารที่พักนักกีฬา 200 เตียงภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 อำเภอเมืองนครราชสีมา มีการประชุมการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกายทางการเคลื่อนไหวโลก โดยนายชนบรรลือวัฒนพันธ์นะคะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนายไมตรีคงเรือง เลขาธิการและประชาสัมพันธ์สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย นายอำไพเสือเหลือง ประธานฝ่ายเทคนิค นายสมปองจันทรีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 3 และตัวแทนจากหน่วยงานที่ร่วมกันจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬา 2023 World Ability Game นะคะ โดยในที่ประชุมก็มีการตรวจสอบความพร้อมในส่วนของพิธีเปิดปิดการแข่งขัน ระบบขนส่งนักกีฬาจากสนามบิน มาอย่างที่พักและก็สนามการแข่งขัน โรงแรมที่พักค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ซึ่งทางสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว ชิงแชมป์โลกหรือว่า 2023 World Ability Games นะคะ ระหว่างวันที่ 1-9 ธันวาคม 2566 ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยจัดการแข่งขันจำนวน 11 ชนิดกีฬาหลักๆนะคะ ซึ่งก็ได้แก่กรีฑาว่ายน้ำ ยิงธนู ยิงปืน แบดมินตัน จักรยาน วีลแชร์ ฟันดาบ เทเบิลเทนนิสค่ะ ยกน้ำหนัก สนุกเกอร์ เรือพาย แล้วก็ 4 ชนิดกีฬาสาธิต ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเปตอง ตะกร้อ อีสปอร์ต แล้วก็เรือแคนูค่ะ